สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย 59 วันนี้ท่านผู้ชมเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูสำหรับในสูตร หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยบน ประจำงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 เนาะก็ในก่อนหน้านี้ก็ได้ทำไปในสูตรเด่นบนเนาะ2สูตรแล้วก็ดับบน สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาดูในหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยกัน อ่ะก่อนอื่นที่จะไปรับชมท่านผู้ชมมาดูคำเตือนของทางช่องกันก่อนสักนิดหนึ่งเนาะ คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อ่ะ หลัก เด่นบนเนาะงวดที่แล้ว ใน คลิปที่แล้ว เด่นบนสูตรแรกทำได้4 5 6 7 8แล้วก็2เนาะ ส่วนดับที่คัดออกมาก็คือคัดออกจากสูตรแรก แล้วก็ เด่นบนสูตรที่2ได้4 3 1ถ้านำสองสูตรนี้มาเทียบชนกันอีกเนาะก็จะ ชนไปที่เลข4ดังนั้นถ้าจะเน้นในงวดนี้ก็น่าจะเน้นไปที่เลข4แต่ก็ยังไม่ทราบเนาะว่าเลข4จะมาในหลักร้อย หลักสิบหรือหลักหน่วย แต่สังเกตว่าท่านผู้ชม1กับ3ติดดับ ดังนั้นคิดว่า4น่าจะมา ในงวดนี้งวดวันที่1กรกฎาคมก็เล็งไว้ก่อนเนาะอันนี้ก็เป็นเพียงแค่สูตรคิดคำนวณแล้วก็จากการวิเคราะห์เท่านั้นเนาะแล้วก็เราก็ไม่ทราบว่าผลรางวัลที่จะออกมีเลข4หรือเปล่า มาดูในหลักร้อยบนกันในสูตรแรกท่านผู้ชมหลักร้อยบนจะเป็นสูตรเก่าเนาะก็ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่เคย ได้รับชม หลักร้อยของเราก็น่าจะจำได้ว่า สูตรนี้เป็นสูตรเก่า สถิติทั้งหมด11งวดเนาะ11งวด ใช้ตัวเลขทั้งหมด5ตัว ตำแหน่งที่นำมาคิดคำนวณก็จะเป็นตำแหน่งหลักแสน2ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่ลดไป1แต้ม แล้วก็บวก1คงที่ไปอีก4ครั้งเนาะในงวดที่1ได้3 4 5 6 7เข้าที่เลข7งวดที่2 5 6 7 8 9เข้าที่เลข7งวดที่3เข้าที่เลข3งวดที่4เข้าที่เลข8งวดที่5เข้าที่เลข5 งวดที่6เข้าที่เลข6งวดที่7เข้าที่เลข2งวดที่8เข้าที่เลข3งวดที่9เข้าที่เลข3งวดที่10เข้าที่เลข3แล้วก็งวดล่าสุดก็เข้าที่เลข3ในหลักร้อย สูตรนี้ท่านผู้ชมมาดูกัน ในงวดนี้จะได้ที่ หลักร้อยที่ตัวเลขอะไรบ้างเนาะ สูตรคิดคำนวณตรงนี้ หลักแสน2ครั้งบวกกัน หลักแสน2ครั้งบวกกันก็หลักแสนงวดนี้เป็นเลข5เนาะ ก็จะเป็น5บวก5ได้10ก็เป็น0ลด1แต้มเป็น9เนาะ9บวก1คงที่ ไปอีก4ครั้งก็จะเป็น0 1 2 3นะ หลักร้อยในงวดนี้ทำได้ที่9 0 1 2 3ถ้าเข้างวดนี้ก็น่าจะเป็นงวดที่12เนาะสำหรับในหลักร้อย ได้ตัวเดิมเหมือนงวดที่แล้ว0 1 2 3หลักร้อย9 0 1 2 3ต่อมามาดูในหลักสิบกันหลักสิบจะเป็นสูตรใหม่เนาะ สูตรใหม่ หลักสิบก็ใช้5ตัวเหมือนกันเนาะนี่ ตำแหน่งที่นำมาคิดคำนวณจะเป็นตำแหน่ง หลักพัน2ครั้ง บวกด้วย หลักร้อย1ครั้งบวกด้วยหลักสิบ บน1ครั้ง ได้เท่าไหร่ ก็จะบวก2คงที่อีก1ครั้งแล้วก็บวกด้วย1คงที่ ไปอีก2ครั้ง บวก1คงที่อีก3ครั้งเนาะสำหรับในสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ งวดแรก เข้าที่เลข7งวด2เข้าที่เลข0งวดที่3เข้าที่เลข7งวดที่4เข้าที่เลข9งวดที่5เข้าที่เลข6งวดที่6เข้าที่เลข8 งวดที่7เข้าที่เลข2งวดที่8เข้าที่เลข8งวดที่9เข้าที่เลข0งวดที่10เข้าที่เลข5แล้วก็งวดล่าสุด งวดที่11เข้าที่เลข9เนาะสำหรับในหลัก10บน มาดู วิธีคิดคำนวณ หลักพัน2ครั้งหลักพันงวดนี้เป็นเลข7เนาะตรงนี้7บวก7บวก หลักร้อยคือเลข3บวกหลัก10คือเลข9ก็จะเป็น7บวก7ได้14 3บวก9ได้12ก็จะเป็น4บวก2ได้6บวก2คงที่เป็น8แล้วก็บวก1คงที่ไปอีก3ครั้งก็จะเป็น9 0 1หลัก10ในงวดนี้68901ได้ตัวเดิมอีกแล้ว นี่ งวดที่แล้วก็68901งวดนี้ก็ได้68901ต่อมามาดูหลักหน่วย หลักหน่วยบนสูตรใหม่เหมือนกันเนาะ สถิติทั้งหมด6งวด งวดแรก เข้าที่เลข7งวด2เข้าที่เลข7งวด3เข้าที่เลข8งวดที่4เข้าเลข9งวดที่5เข้าเลข2แล้วก็งวดล่าสุดเข้าที่เลข2วิธี คิดคำนวณ จะเป็น หลักแสน1ครั้ง บวกด้วยหลักร้อยบน1ครั้ง ได้เท่าไหร่บวก4คงที่อีก1ครั้งแล้วก็บวก1คงที่ ไปอีก3ครั้ง ในสูตรนี้ ในงวดนี้ หลักแสนเป็นเลข5เนาะแสนเป็นเลข5บวกด้วยหลักร้อยเป็นเลข3 5บวก3เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ12เป็น2 2บวก1เป็น3 4 5หลักหน่วยในงวดนี้ทำได้8 2 3 4 5 งวดที่7 8 2 3 4 5 เอ๊ะ หลักหน่วยก็ได้ตัวเดิม 8 2 3 4 5 งวดที่แล้วก็ 8 2 3 4 5 ครบเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชม เด่นบน ดับบน ร้อยบน 10 บน แล้วก็หน่วยบน หามาเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวในคลิปหน้า มาสรุปกันท่านผู้ชม ว่างวดนี้จะได้ที่ตัวไหน แล้วก็เน้นไปที่ เลขอะไร เลขคู่ไหนที่มีโอกาสที่จะมาได้มากที่สุดเนาะในงวดนี้ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 สำหรับในคลิปนี้ก็ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ